Plural พหูพจน์ต้องเป็นเพศ die เสมอ Eine Minute in Deutsch. Der Tisch, die Tische โต๊ะ โต๊ะหลายตัว Das Ei, die Eier ไข่ ไข่หลายใบ Das Bild, die Bilder รูปภาพ รูปหลายรูป Die Katze, die Katzen แมว แมวหลายตัว Die Banane, die Bananen กล้วย กล้วยหลายลูก Die Orange, die Orangen ส้ม ส้มหลายลูก Die Uhr, die Uhren นาฬิกา นาฬิกาหลายเรือน Der Schrank, die Schränke ตู้ ตู้หลายหลัง Der Hund, die Hunde หมา หมาหลายตัว Das Haus, die Häuser บ้าน บ้านหลายหลัง Das Buch, die Bücher หนังสือ หนังสือหลายเล่ม Der Mann, die Männer ผู้ชาย สามี ผู้ชาย สามีหลายคน Die Frau, die Frauen ผู้หญิงหรือภรรยา ผู้หญิงหรือภรรยาหลายคน Das Auto, die Autos รถ รถหลายคัน ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ